นี่มันอะไรกันแน่คะคุณพ่อ
นี่คุณยังโกรธผมเรื่องถอนหมั้นอยู่อย่างนั้นเหรอ
อย่าเข้าใจผิดสิคะ ถ้าแค่โกรธ ฉันจะทำถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ ฉันเกลียดคุณ แค้นคุณ อยากทำลายชีวิตคุณต่างหาก
ถ้าอย่างนั้น เรื่องที่ให้เงินกู้กับเรา คุณก็วางแผนทั้งหมดมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม ผมไม่ทำอะไรให้นักหนา ทำไมคุณถึงต้องทำกันอย่างนี้ด้วย
ก็เพราะว่าคุณเป็นต้นเหตุทำให้พ่อผมตาย
คุณท็อป ทำไมคุณถึง
ขอแนะนำอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะคะ นี่คือหนึ่งในเจ้าของบริษัท BT Money เจ้าหนี้ของพวกคุณ
ทยากรบุญธัญนรงค์ หลานชายของฉันเอง
หลานชาย
จำตาท็อปได้ไหมคะ คุณนาที
ลูกชายของคมกริช
ใช่ครับ คมกริช เพื่อนรักที่คุณทรยศหักหลัง เพื่อนที่ตาย เพราะว่าคุณเป็นต้นเหตุ
คุณพ่อคะคุณลุง นี่คุณ พูดอะไรของคุณน่ะ อย่ามากล่าวหาพ่อฉันนะ
คุณถามพ่อคุณดูสิครับ ว่าผมกล่าวหาหรือเปล่า
ไอ้ที นี่แกมาทำอะไรห้องฉัน แกมาทำอะไรห้องฉัน
เดี๋ยวผม
นี่แกเป็นชู้กับเมียฉันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว แกฟังฉันก่อนนะเพื่อน
ทรยศเฮ้ย
คุณพ่อคะ
ไม่จริง ฉันไม่ผิด ฉันไม่ได้ทำให้ไอ้คมมันตาย มันเป็นอุบัติเหตุ ไอ้คมมันตายของมันเอง
ถ้าคุณไม่โกงพ่อผมก่อน ไม่ทำให้พ่อผมเสียใจ พ่อผมคงไม่ขับรถไปตายแบบนั้น
โกงอะไร ฉันไม่เคย
รู้อยู่แล้วล่ะว่าคนอย่างคุณต้องไม่ยอมรับ ฉันถึงมาเอาคืนด้วยตัวเองยังไงล่ะ
คุณพ่อคุณพ่อคะ นี่คุณ
ลืมไปแล้วเหรอว่าเป็นลูกหนี้อยู่
วันนี้เป็นวันที่พวกคุณต้องใช้หนี้ก้อนแรกไม่ใช่เหรอครับ ไหนละเงิน
คุณก็รู้ว่าเราไม่มีจะจ่าย
มีหนี้ก็ต้องใช้ ไม่ใช้ก็ต้องยึด
หมายความว่าอะไรอ่ะคุณท็อป
ก็หมายความว่า ถ้าพวกคุณไม่จ่ายหนี้ก้อนแรกคืนภายในวันนี้ ก็ต้องจ่ายเป็นจำนวนหุ้นของฟาร์มแทนตามสัญญา หรือจะพูดง่ายๆก็คือ ผมกำลังจะยึดฟาร์มนี้
ไม่จริง พวกแก
คุณพ่อคุณพ่อคุณลุงคุณพ่อ คุณพ่อคุณลุงคะ คุณพ่ออย่าเป็นอะไรไปนะคะคุณพ่อ
นีน่าเรียกรถพยาบาลเร็ว
ค่ะ รถพยาบาลต้องกดอะไรอะคะ
กด1669คุณพ่อคะคุณพ่อคะ คุณพ่อคุณพ่อ อย่ามาแตะต้องตัวพ่อฉัน คุณพ่อ คุณพ่อได้ยินลินไหมคะคุณพ่อ
BUGABOO อินเตอร์